พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความงดงามระหว่างนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้นะครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ยุ้ยของลูกๆนะครับที่ได้กรุณาส่งขนมปังอบเนยนะครับขนมปังกรอบมาเป็นลังนะครับให้กับลูกๆของเราแล้วก็ได้ส่งน้ำพริกนะครับที่เป็นกากของหนังไก่น้ำพริกกากหมูนะครับมาให้กับลูกๆแล้วก็ได้ส่งน้ำพริกน้ำปลาหวานที่ให้กับลูกๆได้ทานกับมะม่วงในช่วงนี้นะครับมะม่วงกำลังงอมกำลังใกล้จะสุกกันทางนี้เด็กๆก็ชื่นใจและมีความสุขที่ได้มีโอกาสรับประทานอาหารรับประทานขนมพิเศษที่คุณแม่ยุ้ยได้กรุณาส่งมาให้นะครับขอพระเจ้าได้ประทานบำเหน็จพระพรแก่ชีวิตครอบครัวสุขภาพร่างกายหน้าที่การงานธุรกิจการงานต่างๆของแม่ยุ้ยให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปให้พันธกิจการรับใช้พระเจ้าในชีวิตของท่านนั้นเกิดดอกออกผลอย่างมากมายด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันนะครับบางท่านก็ได้ส่งเป็นเสื้อผ้าที่ใช้แล้วที่ยังมีคุณภาพที่ยังดีอยู่ให้กับเรานะครับบางท่านก็ได้ส่งเป็นของเล่นมาให้กับลูกๆที่นี่บางท่านก็ได้ถวายเป็นปัจจัยเป็นส่วนทรัพย์เข้ามาทางเราซาบซึ้งถึงความรักความเมตตาที่พระเจ้าได้ทรงกระทำกิจในชีวิตของท่านและท่านได้สละเพื่อที่จะให้พันธกิจของเรานั้นได้รับพระพรผ่านชีวิตของท่านที่เป็นท่อพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงพวกเราทั้งหลายที่นี่ขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรแด่ทุกท่านที่มีส่วนในพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับอยู่ใน พระธรรมกิจการบทที่2ข้อ14ถึงข้อ21นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกิจการบทที่2ข้อ14ถึงข้อ21มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เปโตรปราศัยในวันเพนเทคอสต์ แต่เปโตรได้ยืนขึ้นพร้อมกับอัครทูต11คน และกล่าวกับเขาทั้งหลายด้วยเสียงดังว่า พี่น้องชาวยิวกับทุกท่านที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม จงทราบเรื่องนี้และฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า คนเหล่านี้ไม่ได้เมาเหล้าองุ่นเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายคิด เพราะว่าเพิ่งจะ9 โมงเช้าเท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามคำที่โยเอลผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่า ในวาระสุดท้าย เราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมด บุตราบุตรีของท่านทั้งหลายจะเผยพระวจนะ บรรดาคนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิต และบรรดาคนแก่ของท่านทั้งหลายจะฝันเห็น แน่ทีเดียวเวลานั้น เราจะเทพระวิญญาณของเรา บนทาสทาสีของเรา และเขาทั้งหลายจะเผยพระวจนะ เราจะสำแดงการอัศจรรย์ในอากาศเบื้องบน และหมายสำคัญที่แผ่นดินเบื้องล่าง เป็นเลือดไฟ และไอควัน ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะกลับเป็นเลือดก่อนถึงวันยิ่งใหญ่ และสง่างามของพระเจ้า และจะเป็นเช่นนี้คือทุกคนที่ร้องขอในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้รับความรอด จบพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ14ถึงข้อ21คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เปโตรได้ยืนขึ้นพร้อมกับอัครทูต11คน และกล่าวกับเขาทั้งหลายด้วยเสียงดังว่า พี่น้องชาวยิวกับทุกท่านที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มจงทราบเรื่องนี้และฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า คนเหล่านี้ไม่ได้เมาเหล้าองุ่นเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายคิดเพราะว่าเพิ่งจะ9 โมงเช้าเท่านั้น คุณผู้ฟังครับการเริ่มต้นปราศัยของเปโตรในที่นี้นะครับไม่ใช่เป็นการแก้ตัวเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ในข้อที่13ของพระธรรมกิจการบทที่2นี้นะครับได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้ว่าแต่บางคนเยาะเย้ยว่าพวกเขาเมาเหล้าองุ่นใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าเปโตรไม่ได้เป็นการกล่าวปราศัยหรือแก้ตัวแทนคนเหล่านี้แต่เปโตรกำลังต้องการทำความเข้าใจให้กับคนทั้งหลายที่กล่าวเยาะเย้ยพี่น้องที่ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นที่พูดภาษาต่างๆที่เป็นภาษาในบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของคนยิวทั้งหลายที่อพยพกันไปอยู่ทั่วแผ่นดินโลกนั้นซึ่งเขาได้ยินคนเหล่านี้เผยพระวจนะหรือกล่าวถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในภาษาท้องถิ่นที่คนยิวเหล่านี้อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆแต่ว่าก็มีบางคนซึ่งก็อาจจะมีคนที่คิดดีและไม่ดีในเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นไปได้ว่าโอ้พวกนี้มันพูดแบบนี้เพราะว่ามันอาจจะเมาเหล้าองุ่นกันแบบนี้นะครับแต่เปโตรบอกว่ามันเป็นเวลาแค่ 9 โมงเช้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าคงไม่มีใครที่จะเมาเหล้าองุ่นในช่วงเช้าในลักษณะอย่างนั้นนะครับ เปโตรได้ปราศัยกับบรรดาชาวกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็บรรดานักเดินทางที่มาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มในคราวนั้นซึ่งเราได้กล่าวกันเอาไว้นะครับว่าผู้รู้บางท่านได้บอกว่าในแต่ละปีในช่วงเทศกาลสำคัญนั้นก็จะมีชาวยิวและก็นักเดินทางที่มาที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นล้านคนนะครับให้รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นไปโดยฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือในช่วงเช้าคนเหล่านี้ไม่มีทางที่จะมีใครดื่มเหล้าแล้วก็เมาเหล้าขนาดนั้นนะครับแต่เขาได้กระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยฤทธิ์อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวต่อไปว่า แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามคำที่โยเอลผู้เผยพระวจนะได้กล่าวเอาไว้ ซึ่งเปโตรได้ชี้ คือเริ่มต้นกล่าวบอกเขาแก้ไขความเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นเรื่องราวของการเมาเหล้าการสวนเสเฮฮาการเพ้อเจ้ออะไรแต่ชี้นำเขาให้เห็นว่าเขากำลังได้ยินได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามคำพยากรณ์ของศาสดาพยากรณ์ผู้เผยพระวจนะโยเอลที่ได้กล่าวเอาไว้ในพระธรรมโยเอลบทที่2ข้อ28ถึงข้อ32ที่กล่าวเอาไว้อย่างนี้นะครับว่า ต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้ คือเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทุกคน บุตรชายบุตรหญิงของเจ้าจะเผยพระวจนะ คนชราของเจ้าทั้งหลายจะฝัน และคนหนุ่มของพวกเจ้าจะเห็นนิมิต ในเวลานั้นเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือแม้กระทั่งคนใช้ชายหญิง เราจะสำแดงการอัศจรรย์ในท้องฟ้าและบนแผ่นดินเป็นเลือดเป็นไฟและไอควัน ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นความมืด ดวงจันทร์กลายเป็นเลือดก่อนวันแห่งพระยาเวจะมาถึง คือวันอันยิ่งใหญ่และน่าสยดสยอง แล้วจะเป็นอย่างนี้คือทุกคนที่ร้องทูลออกพระนามของพระยาเวจะรอดเพราะว่าจะมีคนรอดบนภูเขาสิโยนและในกรุงเยรูซาเล็มตามที่พระยาเวตรัสไว้ และในบรรดาคนที่เหลืออยู่นั้นจะมีคนที่พระยาเวทรงเรียก คุณผู้ฟังครับคำพยากรณ์นี้ที่เปโตรได้ยกมากล่าวนั้นแน่นอนว่าคนยิวทุกคนจะรู้และเข้าใจเป็นอย่างดีเพราะเขาศึกษาและก็เฝ้ารอเหตุการณ์นั้นนะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ซึ่งเปโตรก็ได้เข้าใจและประยุกต์ใช้ข้อพระคัมภีร์นี้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เขาพูดนะครับ แน่นอนว่าความเข้าใจหรือการพูดของเขานั้นประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ใส่สติปัญญาความรู้ความเข้าใจให้กับเปโตรความกล้าหาญให้กับเขาการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่เพียงแต่ประทานฤทธิเดชในการเทศนาเท่านั้นแต่ยังประทานความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าให้กับผู้ที่รับการเจิมนั้นด้วยนะครับในที่นี้ก็คือเราเห็นว่าเปโตรนั้นได้รับความรู้ความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าอย่างถ่องแท้นะครับ ซึ่งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธการศึกษาพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบการศึกษาพระคัมภีร์อย่างเจาะลึกอย่างเต็มที่นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อผู้ใดอธิษฐานขอให้ตนนั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพระเจ้าก็ทรงประทานความเข้าใจแบบพิเศษให้แก่เขาซึ่งจำเป็นสำหรับงานฝ่ายวิญญาณที่คนคนนั้นจะต้องกระทำเหมือนที่เปโตรได้กระทำงานฝ่ายจิตวิญญาณเทศนาสั่งสอนแล้วก็กล่าวถึง คำพยากรณ์ที่โยเอลได้พยากรณ์ก่อนหน้านั้นว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนคุณผู้ฟังคงจะเคยได้ยินคำพยานชีวิตของพี่น้องหลายคนเหมือนกันนะครับที่เขามาเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วจากคนที่ไม่เคยเรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกนะครับแต่เขาสามารถที่จะอ่านพระคัมภีร์ได้แต่ไปอ่านหนังสือพิมพ์ไม่เข้าใจไปอ่านหนังสือนิตยสารอะไรต่างๆไม่เข้าใจแต่เขาสามารถอ่านพระคัมภีร์ได้นี่เป็นความจริงนะครับซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้วคนที่ไม่มีการศึกษาเลยไม่ได้เรียนหนังสือเลยแต่เขาสามารถอ่านพระคัมภีร์เข้าใจเราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นไปได้อย่างไรแต่เรารู้ตอนนี้ว่านั่นเป็นการประทานฤทธิ์อำนาจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับคนคนนั้นที่จะเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างถ่องแท้นะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะตัดสินหรือจะวัดค่าต่างๆได้ว่าใครจะได้รับของประทานอย่างไรจะได้รับฤทธิเดชแบบไหนนะครับซึ่งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรามาเป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่ต้องไปโรงเรียนละเดี๋ยวพระเจ้าก็ประทานความรู้ให้เราอ่านหนังสือเองอ่านเก่งเองก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราก็ต้องเข้าสู่ระบบต่างๆแต่หมายความว่าสำหรับผู้คนที่ไม่มีโอกาสพระเจ้าก็สำแดงฤทธิเดชของพระองค์ให้เขามีโอกาสได้อ่านหนังสือหนังหาอ่านพระคำของพระเจ้าออกนะครับอย่างบางคนอาจจะหูหนวกอาจจะเป็นคนที่ตาบอดอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยพระเจ้าก็ประทานการบำบัดรักษาให้กับเขาประทานฤทธิเดชให้กับคนเหล่านั้นเพื่อเขาจะถวายเกียรติแด่พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ในขณะนี้ปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังเห็นหรือเปล่านะครับว่ามีคริสเตียนมากมายได้ใช้โอกาสนี้นะครับหมายความว่าอาจจะเรียกว่าเป็นช่องว่างเหมือนกับคนบางคนที่รู้จักกฎหมายก็ใช้ช่องว่างของกฎหมายในการจะหลีกเลี่ยงกฎหมายบางสิ่งบางอย่าง ผู้ที่รู้กฎหมายก็มักจะมี รู้ช่องโหว่ของกฎหมายใช่ไหมครับก็ลักษณะเดียวกันผู้รู้มากมายที่ได้กระทำการอัศจรรย์หมายสำคัญต่างๆโดยใช้แค่การรักษาโรคเนี่ยนะครับมาเป็นกุญแจมาเป็นอาวุธหรือมาเป็นหมัดเด็ดในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าไปที่ไหนก็รักษาโรควางมืออธิษฐานก็มีการนมัสการมีการให้คนหายโรคมากมายนะครับเพื่อเป็นการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าผมไม่ได้กล่าวถึงว่าเราไม่เชื่อในการรักษาโรคนะครับเพราะว่าเราก็เห็นข่าวคราวในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับมีหมออะไรต่างๆเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นที่ในบ้านเราเมืองเรามีคนที่สามารถรักษาโรคได้วิญญาณชั่วหรือมารซาตานก็สามารถรักษาโรคคนเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายได้เหมือนกันซึ่งเราก็ไม่ควรที่จะเน้นว่าพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อที่จะรักษาโรคให้หายทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วแสดงว่าสมัยของพระเยซูนั้นคงจะไม่เหลือคนป่วยสักคนหนึ่งในสมัยนั้นอย่างแน่นอนแต่ว่าพระเยซูได้รักษาโรคเพียงแค่คนบางคน คนบางกลุ่มเท่านั้นและสาวกของพระองค์แม้แต่อัครทูตหรือท่านเปาโลก็รักษาโรคได้สำหรับคนบางคนไม่ได้รักษาคนป่วยทั้งหมดให้หายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะอย่าตกขอบมากจนเกินไปจนใช้ฤทธิ์อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าใช้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามากเกินไปอาจจะผิดพระประสงค์ของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าก็มีพระประสงค์ที่จะให้คนบางคนได้รับการรักษาและได้มองข้ามคนบางคนเอาไว้ไม่ใช่หมายความว่าพระองค์ไม่มีความรักในคนเหล่านั้นนะครับเพราะผมก็เคยเห็นมีคนมากมายที่หายโรคได้รับการรักษาให้พ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยในคริสตจักรของเราเองนะครับเขาก็หายโรคหายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ไม่นานนักเดือน2เดือนบางคนเป็นปี3เดือน6เดือนเขาก็หายจากคริสตจักรไปเหมือนกันเพราะว่าการรักษาโรคนั้นไม่สามารถที่จะวัดได้ว่าคนจะติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป ตรงกันข้ามมีบางคนเป็นผู้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้ามาหลายสิบปีแม้ว่าเขาเจ็บป่วยเขาไม่ได้รับการรักษาให้หายโดยฤทธิเดชโดยการอัศจรรย์เลยแต่เขาก็ยังรักพระเจ้ายังติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่ได้พูดถึงว่าเราจะหายโรคเท่านั้นนะครับแต่การติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพูดถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราที่เราจะได้รับความรอดนะครับซึ่งท่านเปโตรก็ได้กล่าวปราศัยให้กับบรรดาคนเหล่านั้นได้เห็นว่าการที่พวกเขามาที่เยรูซาเล็มในเวลานั้นเพื่อที่จะปรนนิบัติพระเจ้าหรือมาร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลสำคัญสำคัญในรอบปีที่เขาเดินทางกันมานั้นเขาจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าพระเจ้ามีเป้าหมายตามที่พระองค์ได้กล่าวไว้กับผู้เผยพระวจนะโยเอลว่าสักวันหนึ่งในวาระสุดท้ายนั้นหมายสำคัญแบบนี้ที่เขาเห็นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเปโตรได้ประยุกต์ใช้เรื่องการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้มีพยากรณ์เอาไว้แล้วกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะที่ท่านปราศัยอยู่นั้นนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั้นก็คือเป็นสิ่งที่สำเร็จตามคำพยากรณ์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับดังนั้นส่วนที่เหลือของข้อพระคัมภีร์ต่างๆที่ได้มีการเผยพระวจนะเอาไว้มีการพยากรณ์เอาไว้ล่วงหน้านั้นยังไม่ได้สำเร็จเป็นจริงในวันเพนเทคอสต์นั้นทั้งหมดนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นส่วนหนึ่งของสภาพความเป็นพระเจ้าขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งมาโดยตลอด ในพระคัมภีร์เดิมตลอดทั้งเล่ม พระองค์ก็ทรงมีการรับใช้หลายอย่างที่ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันเพนเทคอสต์นั้นการรับใช้อันยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้ถูกเทลงมานั้นรวมถึงไม่ใช่ได้จำกัดแค่การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือการบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์การสถิตอยู่ภายในตัวผู้เชื่อโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์การทำให้กระจ่างแจ้งของพระวิญญาณบริสุทธิ์และการให้กำลังใจการปลอบประโลมใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การรับใช้ที่ขยายออกไปซึ่งทั้งหมดนี้เป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ผลิดอกออกผลจากการเทลงมาจากการเจิม ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์นั้นเมื่อคนทั้งหลายเมื่อสาวกของพระองค์อยู่ร่วมกันที่ห้องชั้นบนนั้นตอนนี้ผลของการเจิมแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้ผลิดอกออกผลกระจายออกไปทั่วทั้งโลกจนมาถึงพวกเราทั้งหลายที่ถือได้ว่าเป็นคนต่างชาตินั้นก็มีโอกาสได้รับผลของการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนั้นเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้เราก็เป็นผลผลิตนั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าได้เข้าใจผิดในเรื่องการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เสมอไป แต่ว่าการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเพื่อที่จะให้เราเกิดผลเพื่อถวายเกียรติแด่พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่างหากนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวัน ที่อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรมกิจการบทที่2ข้อ14ถึงข้อ21มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ สำหรับเราทั้งหลายที่เกิดมาภายหลังเหตุการณ์นี้นานถึงกว่า 2,000 ปี เราอาจจะนึกไม่ออกว่า คำปราศัยของเปโตรที่อธิบายเหตุการณ์ที่เราได้อ่านผ่านไปเมื่อก่อนหน้านี้ จะทำให้ผู้ฟังชาวยิวของเขาซึ่งอยู่ในศตวรรษที่หนึ่งนั้นเกิดความรู้สึกสั่นสะเทือนขนาดไหน มีทั้งความประหลาดใจ ความตื่นเต้นความชื่นชมยินดีความยำเกรง หรือกระทั่งความหวาดกลัว ผู้เขียนบทสำรวจและใคร่ครวญท่านบอกว่าท่านแน่ใจว่าน่าจะมีความรู้สึกหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นในเวลานั้น ในเวลาที่คำพยากรณ์อันคุ้นเคยกันมานานได้สำเร็จเป็นจริงต่อหน้าต่อตาพวกเขาเป็นครั้งแรก ทำให้ผู้ที่ได้เห็นและได้ยินนั้นรู้สึกแปลกประหลาดใจจนคิดว่างานนี้น่าจะมีใครดื่มเหล้าองุ่นมากไปก็เป็นได้ แต่ว่าเปโตรได้กล่าวถึงตอนหนึ่งในพระธรรมโยเอลบทที่2ข้อ28ถึงข้อที่32ซึ่งเป็นการพยากรณ์ถึงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่จะสืบต่อเรื่องราวความรอด และวาดภาพให้เห็นเวลาที่ไม่มีการกีดกันอันเนื่องมาจากเพศอายุสถานะหรือเชื้อชาติอีกต่อไป เป็นเวลาที่ผู้คนได้รู้พระทัยของพระเจ้าผ่านการพยากรณ์โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นเวลาที่สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างต่างก็รอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วยใจจดใจจ่อ เป็นเวลาที่ความรอดจะมีให้แก่ทุกคนที่ร้องออกพระนามของพระองค์ เป็นเวลาที่อยู่ระหว่างการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และการเสด็จกลับลงมาของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเวลานั้นจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงามของการคืนดีของสิ่งที่เคยแตกแยกกัน การสำแดงอันแจ่มชัดยิ่งยิ่งขึ้น และการทรงช่วยกู้จากเบื้องบน และส่วนที่ดีที่สุดนั่นก็คือ เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ระหว่างที่การอัศจรรย์เหล่านี้กำลังค่อยๆเปิดเผยให้เราได้เห็นทุกๆวันทีละเล็กทีละน้อยนะครับ คุณผู้ฟังครับแล้วอะไรที่คุณผู้ฟังเฝ้ารอมานานแสนนานและอยากจะให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณบ้างเช่นการคืนดีการเปิดเผยหรือการช่วยกู้ หนุนใจคุณผู้ฟังนะครับที่จะได้ทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดเติมคุณให้เต็มล้นอีกครั้งหนึ่งด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เพื่อที่เรื่องราวความรอดของพระองค์จะดำเนินต่อไปในชีวิตของคุณนอกเหนือจากดำเนินในชีวิตของคุณแล้วคุณจะได้สำแดงตัวของคุณเป็นพรต่อไปสำหรับผู้อื่นนะครับเหมือนกับที่เราคุ้นเคยกันว่าเราเป็นเหมือนท่อพระพรที่จะรับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้ารับฤทธิเดชแห่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในชีวิตของเราให้เต็มล้นแล้วก็เป็นท่อพระพรหลั่งไหลไปสู่ผู้คนอีกมากมายที่เขาต้องการรับความรอดรับการสัมผัสด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และต้องการรับข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เรื่องการสิ้นพระชนและฤทธิอำนาจแห่งการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์และที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือถ้าพวกเขาตอบสนองต่อข่าวประเสริฐนั้นและยอมรับว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาและทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาแล้วเขาก็จะมีความหวังเหมือนเราและก็กำลังเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับลงมาจากฟ้าสวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อที่จะมาปลดปล่อยพวกเราทั้งหลายให้พ้นจากสิ่งที่ถ่วงอยู่ทั้งหมดและจะลงมาสถาปนาอาณาจักรของพระองค์ขึ้นใหม่และเราทั้งหลายผู้เชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะมีโอกาสได้เข้าส่วนในแผ่นดินโลกใหม่และมีส่วนในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบในวันเวลาของพระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
มีของบางสิ่ง ที่ฉันไม่รู้ มีที่บางแห่งฉันไป ไม่ได้ แต่ฉันแน่ใจ ในท่านผู้หนึ่ง พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตายความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน อยากอาจสงสัย มิตรอาจเหยียดหยามพี่น้องทั้งหมด อาจลาฉันไว้ แต่ชีวิตฉัน อยู่ในพระเจ้าพระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตายความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน ท่านอาจผิดหวัง ในคนบางคน ท่านอาจชอกช้ำในความล้มเหลวแต่พระช่วยฉัน ในความผิดหวัง บันดาลความเศร้าให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้พระพระทัยฉันให้พ้นความตายความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน ท่านอาจผิดหวัง ในคนบางคน ท่านอาจชอกช้ำในความล้มเหลวแต่พระช่วยฉัน ในความผิดหวัง บันดาลความเศร้าให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้พระพระทัยฉันให้พ้นความตายความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน